I got no doubt about this in my life. Don't think I'm gonna be.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการพาเที่ยวชุมชนค่ะ และรายการพาเที่ยวชุมชนของเราเทปนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นเทปที่พิเศษอีกหนึ่งเทปนะคะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปนอกพื้นที่กันบ้างค่ะ หลังจากที่เราเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตนะคะ วันนี้อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศค่ะ ไปเที่ยวแบบที่ธรรมชาตินะคะ เป็นลำธารนะคะ เป็นการล่องแก่งนะคะ ที่จังหวัดพังงาค่ะนะคะ ฉันจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปที่สองแพรกนั่นเองนะคะ ที่สายธารรีสอร์ทค่ะนะคะ ส่วนบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนะคะ ตอนนี้ดิฉันอยู่ที่สารสินค่ะ และก็จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปที่จังหวัดพังงากันนะคะ แล้วก็ติดตามกันนะคะ วันนี้ได้มีโอกาสมาเที่ยวถึงจังหวัดพังงาค่ะสำหรับรายการพาเที่ยวชุมชนของเรา ถือว่าเป็นเทปพิเศษมากๆเลยนะคะ ที่เราได้ออกมาจากจังหวัดภูเก็ตได้มาสัมผัสธรรมชาติอันร่มรื่นของสองแพรกค่ะ และคืนนี้ดิฉันจะพักที่นี่ค่ะคุณผู้ชมกับสายธารรีสอร์ทรีสอร์ทที่เต็มไปด้วยบรรยากาศเย็นๆริมธารนะคะ ได้ยินเสียงน้ำตลอดเวลาที่สาดกระเซ็นกระทบกับโขดหิน ห้องพักของที่นี่ก็มีให้คุณเลือกได้ตามใจชอบค่ะ รองรับได้ทุกรูปแบบ ไม่ว่าคุณจะมาเป็นครอบครัวหรือกลุ่มเพื่อนฝูงนะคะ กับห้องไออุ่นอุ่นรัก ห้องสายหมอกดอกรักอิงทาน หรือจะเป็นบ้านลมโชยค่ะ ซึ่งเป็นบ้านแบบไทยๆ ที่นี่มีบริการนวดแผนไทยด้วยนะคะ ใครที่ไปเล่นกิจกรรมมาแบบปวดเมื่อย หรือมีอาการปวดเมื่อยมาก่อน เรียกใช้บริการนวดแผนไทยของที่นี่ได้ และดิฉันทราบมานะคะว่า คนที่ป่วยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตมารักษาที่นี่ก็หายขาดเลยละค่ะ เมื่อเราดูที่พักเสร็จแล้วก็ถึงเวลาของการทำกิจกรรมกันละค่ะ ก็มีให้คุณเลือกหลากหลายนะคะว่าจะชอบแบบไหน เช่น การล่องแก่ง ขี่ช้าง และขับรถ AGV ค่ะ ซึ่งแต่ละกิจกรรมนะคะ ดิฉันว่าเราไม่ควรพลาดค่ะ เอาเป็นว่าไปลุยกันก่อนกับด่านแรกนะคะ นั่นคือการล่องแก่งนั่นเองค่ะ การล่องแก่งของที่นี่นะคะ มีความยาวถึง 5 กิโลเมตรด้วยกันค่ะ กับสายน้ำที่เชี่ยวกราด แต่ไม่ต้องกลัวนะคะ เราจะมีน้องๆพายเรือที่มีความเชี่ยวชาญคอยดูแลค่ะ แต่เราก็จะต้อง save ตัวเองด้วยนะคะ กับการใส่ชูชีพ และหมวกกันน็อกค่ะ ใครที่เครียดมา หรือว่าซึมเศร้ามานะคะ ขอบอกเลยว่ากิจกรรมนี้สนุกลืมโลกไปเลยละค่ะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะหลังจากที่เราได้ไปล่องแก่งมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ เรามาคุยกับน้องกันดีกว่าเมื่อสักครู่นี้นะคะ ระยะทางที่เราไปกี่กิโลคะ
5 กิโลครับ
5 กิโล อันนี้น้องทำมานานหรือยังคะสำหรับ
ครับนานนะครับ
นานแล้วนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการล่องแก่งค่ะ เดี๋ยวให้น้องนะคะ ช่วยบอกสักนิดหนึ่งนะคะ ว่าในเรื่องของการ save ร่างกายของเราเนี่ยต้องทำยังไงบ้างคะ
ก็คือเราจะ
ไปแบบ ไม่แย่งกันนะครับ
ค่ะไม่แย่งกัน
ไป ทีละลำแล้วก็
ค่ะ
ไม่มีความเห็นแบบรุนแรงอะไรประมาณนี้ครับ
อือฮึในเรื่องของการแต่งกายอะไรยังไงคะ
ความปลอดภัย แล้วก็มีเสื้อชูชีพแล้วก็มีหมวกกันน็อก
เสื้อชูชีพแล้วก็มีหมวกนะคะเพื่อที่จะ
ครับ
save ตัวเรานะถ้าคุณมาเที่ยวก็คือไม่ต้องกลัวนะคะพี่เพราะว่าเรามีผู้รู้นะคะผู้เชี่ยวชาญนะคะในเรื่องของเส้นทางในเรื่องของร่างกายของเรานะคะก็สามารถเที่ยวอย่างมีความสุขแล้วก็ผจญภัยสุดยอดมากเลยทีเดียวค่ะ
ระยะทางเส้นทางระดับ
ค่ะแล้วก็ถ้าหากว่าใครจะมานะคะเดี๋ยวก็สามารถที่จะติดต่อผ่านสายธารรีสอร์ทได้นะคะส่วนเบอร์โทรศัพท์จะเป็นยังไงนะคะแล้วนอกจากล่องแก่งเนี่ยเรายังไปที่ไหนกันอีกนะคะเดี๋ยวตามไปชมกันค่ะ
ความ
ค่ะคุณผู้ชมคะและหลังจากที่เมื่อกี้นะคะเราไปล่องแก่งกันมานะคะพี่ทุมคะตอนนี้ค่ะก็มาอยู่ที่ที่หนึ่งนะคะตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
สองแพรก ATV ครับ
สองแพรก ATV นะคะนอกจากเราไปล่องแก่งแล้วเราก็ถ้านักท่องเที่ยวสนใจที่จะมาขี่รถ ATV ก็ได้นะคะ
ATV
แล้วตอนนี้ค่ะพี่เป็นเจ้าของของที่นี่ใช่ไหมคะ
ผมเป็นเจ้าของ ATV สองแพรกชื่อว่าสองแพรก ATV อยู่ตั้งอยู่ที่หมู่ที่2ตำบลสองแพรกอำเภอเมืองจังหวัดพังงา
ค่ะและถ้าหากว่าใครที่มาพักที่สายธารรีสอร์ทก็สามารถที่จะมาเที่ยวที่นี่ได้ติดต่อมาได้นะคะเอาเป็นว่ากิจกรรมวันนี้ค่ะเราขี่
ติดต่อสายตาลรีสอร์ทได้ครับ ครับ
ATV เนี่ยค่ะไปตรงไหนกันบ้างเป็นยังไงบ้าง
เราจะขี่ ATV ขึ้นภูเขาแล้วก็ไปที่ว่า adventure
ค่ะอืม
ไปที่ ลูกค้าที่ว่ามันที่สุดในตำบลสองแพรกในพื้นที่อำเภอเมืองพังงาแล้วก็
อุ๊ย ค่ะ
รถเยอะที่สุดด้วย
นี่คือมันที่สุดรถเยอะที่สุดประมาณกี่คันคะ
ใน รถประมาณ50คัน
ค่ะ
มันที่สุด
มันที่สุด
และรถเยอะที่สุดด้วยของพังงาครับ
รถเยอะที่สุดด้วยค่ะ พี่เขาบอกว่าที่สุดนะคะเดี๋ยวเออ
มีแห่งเดียวที่นี่ที่สองแพรกรถเยอะแล้วก็สนามก็มันและปลอดภัย safety ด้วยครับ
ค่ะ ค่ะเอาเป็นว่านะคะเหมือนที่พี่เขาบอกนะคะว่าจะมันสักแค่ไหนนะคะเดี๋ยวเราต้องไปกันใช่ไหมคะพี่ทูมคะงั้นเดี๋ยวตามไปชมกันค่ะ
ต้องลอง
ต่อมาเราก็มาสนุกกับการขับรถ ATV โดย3พี่น้อง rafting ค่ะ เราได้ไปขับรถ ATV แบบ adventure มากเลยนะคะ โดยมีนักท่องเที่ยวมาร่วมทริปนี้กันหลายคนเลยล่ะค่ะ ได้ชมป่าชมเขานะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าสุดยอดจริงๆค่ะ และนี่ก็เป็นอีกทริปนะคะที่ไม่ควรพลาดถ้ามาพักที่สายธารรีสอร์ทค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อกี้นะคะเราก็ได้ไปขี่
ATV
ATV กันมานะคะพี่ตูนเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยสนุกมากเลยค่ะ
ค่ะสนุกมากเลยนะคะก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงใช่ไหมคะกำนัน
ครับ ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
ค่ะในเรื่องของขับขี่นะคะเราก็มีการ save เต็มที่
ใช่
นะคะก็เอาเป็นว่าถ้าว่าใครสนใจนะคะก็มาเที่ยวได้ค่ะเดี๋ยวให้กำนันนะคะเจ้าของที่เนี่ยนะคะฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยค่ะเชิญชวนให้
ครับ
เขามาเที่ยวสถานที่
ผมอยากให้ท่านผู้ชมที่ดูรายการต่างๆเนี้ยอยากให้มาเที่ยวที่ตำบลสองแพรกมีทีวีคือมาถามมาได้ที่สองแพรก
ค่ะ
ATV มีอย่างเดียวที่ตำบลสองแพรกครับ
ค่ะ
ครับขอขอบคุณมากครับ
ค่ะ มีความปลอดภัยนะคะท่องเที่ยวเราก็จะต้อง save ตัวเองนะคะพี่ทุมคะแล้วก็เดี๋ยวยังมีอีกหนึ่งรายการใช่ไหมคะที่เราจะไปกัน
ขี่ช้างค่ะ
ขี่ช้างนะคะไปกันค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะแล้วก็ทริปนี้นะคะก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งทริปนะคะที่เราได้มาเที่ยวที่สองแพรกค่ะตอนนี้ดิฉันมาอยู่ที่ไหนนะคะก็ลองมาถามคนที่อยู่ข้างๆของดิฉันกันดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ นงนุชกันทวงศ์ค่ะ
พี่นงนุชกันทวงศ์นะคะอันนี้พี่เป็นเจ้าของของที่นี่ใช่ไหมคะชื่อว่าอะไรคะตรงนี้
จ้ะ ค่ะเป็นเจ้าของ ปางช้างโกตุงอะจ้ะสองแพรก
ปางช้างกระตุงสองแพรกก็ให้บริการในเรื่องของอะไรบ้างคะตรงนี้ค่ะ
ของ รับแขกอะจ้ะ
รับแขกเพื่อที่จะให้มาขี่ช้างใช่ไหมคะงั้นเดี๋ยววันนี้รายการพาเที่ยวชุมชนของเรานะคะมาถึงที่นี่เดี๋ยวพาเราไปขี่ช้างหน่อยได้ไหมคะ
จ้ะ ค่ะ ไปได้
ได้ค่ะเดี๋ยวตามไปค่ะคุณผู้ชม
สำหรับทริปสุดท้ายของเรานะคะก็คือการขี่ช้างนั่นเองค่ะน่ารักมากๆนะคะวันนี้ดิฉันมีน้องช้างชื่อสาวนุ้ยพาเราชมธรรมชาติของสองแพร่กันแล้วก็มีการโชว์ของน้องช้างด้วยนะคะซึ่งควานช้างบอกนะคะว่าช้างแต่ละตัวเนี่ยมีอายุมากแล้วละค่ะซึ่งแต่ละตัวนะคะก็มีการแสดงออกด้วยนะคะโดยเฉพาะเจ้าตัวเล็กค่ะคุณจะให้อาหารช้างก็ได้นะคะก็ถือว่ามาเที่ยวที่นี่นะคะช้างแต่ละตัวก็พาเดินกันวันละ10รอบเลยทีเดียวค่ะเพื่อนักท่องเที่ยวได้ชมธรรมชาติและช้างก็ไม่งอแงด้วยนะคะ
จ้า
ได้แล้วเหนื่อยแล้ว
เพลงอะไร เพลงอะไรเพลงอะไร
ตลอดระยะเวลา1วันของการมาพักผ่อนที่นี่กับสายธารรีสอร์ทนะคะได้ทั้งความสนุกค่ะได้ชมธรรมชาติอันสวยงามทั้งต้นไม้และสายธารเมื่อเรามาถึงที่พักใครจะเล่นน้ำต่อก็ไม่ว่ากันนะคะกับสายธารอันสดใสของสายธารรีสอร์ทค่ะน้ำเย็นสบายเหมาะกับการพักผ่อนจริงๆค่ะว่างๆนะคะสำหรับเพื่อนๆหรือว่าคุณผู้ชมนะคะที่เบื่อๆกับเมืองอันแสนวุ่นวายคุณผู้ชมก็มาพักกันได้ค่ะที่สายธารรีสอร์ทสองแพรกจังหวัดพังงาค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากใน1วันนะคะตั้งแต่เช้านะคะที่เราได้มาอยู่ที่สายธารรีสอร์ทนะคะพี่ทุมนะคะก็พาเราไปทำกิจกรรมหลายอย่างเลยนะคะเอาเป็นว่า
คุณผู้ชมนะคะก็ดูรายการของเราอยู่ณตอนนี้ค่ะถ้าหากว่าใครสนใจที่อยากจะมาพักที่สายธารรีสอร์ทค่ะพี่ทุมคะสามารถติดต่อได้เบอร์อะไรคะ
0815378449 ค่ะ แล้วก็ 0923215455
ค่ะคุณผู้ชมก็สามารถโทรมาเบอร์นี้ได้เดี๋ยวบอกที่ตั้งนิดนึงค่ะว่าสายธารรีสอร์ทเนี่ยนะคะการเข้ามาเป็นยังไงเส้นทางเป็นยังไงค่ะ
จากปากทางเข้ามา 3 กิโลเมตร แล้วก็ขับมาเรื่อยๆ
ค่ะ
จะมีผ่านสะพานแล้วผ่านปางช้าง
ค่ะ
แล้วก็พอเจอสี่แยกก็เลี้ยวขวาลงมาเลยค่ะ
เลี้ยวขวาลงมาเลยก็จะมีป้ายบอกอย่างชัดเจนนะคะว่าสายธารรีสอร์ทนะคะหรือยังไงแล้วเนี่ยโทรมาหา
ค่ะ โทร
พี่ทุมได้ตลอดเลยนะคะพอมาถึงปุ๊บเนี่ยค่ะที่พักก็หลากหลายบรรยากาศก็เลือกได้จะมาเป็นครอบครัวกรุ๊ปทัวร์นะคะรองรับได้กี่คนคะสำหรับที่นี่
ค่ะ ค่ะ ที่นี่รองรับได้ถึง 30 คนนะคะ
ค่ะ30คนนะคะนอกจากเราไปทำกิจกรรมแล้วเนี่ยด้านหลังรีสอร์ทก็มีลำธาร
ค่ะ น้ำตกค่ะ
มีน้ำตก
ทำเป็นสระให้คนได้เล่นน้ำ
ค่ะสวยงามมากนะคะคุณมาไม่ผิดหวังค่ะยังไงก็โทรมาละกันนะคะกับสายธารรีสอร์ทนะคะวันนี้ก็เป็นเทปพิเศษอีกหนึ่งเทปนะที่เราได้มาเที่ยวที่นี่นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่ทุมก่อนเลยนะคะที่ให้เราได้มาถ่ายทำแล้วก็ทำกิจกรรมดีๆกันค่ะรายการพาเที่ยวชุมชนเทปหน้านะคะจะพาคุณผู้ชมนะคะไปเที่ยวที่ไหนยังไงนะคะก็ติดตามกันที่ช่อง 2 DC CABLETV ค่ะวันนี้ดิฉันแล้วก็พี่ทุมเราลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ